น้องก็พาทานผู้ส้มทุกท่านมาเที่ยวงานเทศกาลปิ่งไก่หนโป่งเหล่าขาวเมื่อคง,งประจำปี2000 2 0 2 4พี่น้องมางานปิ่งไก่หโป่งนอขาดบ่าไรก็คือปิ่งไก่บ้านณป่งพี่น้องมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่มือน,นี้เท็ดให้หลายๆคนพาก,กันมาแบบประมาณนี้นอก,กคือการทีวามาเซียที่ด้ปิ่งไก่หนโป่งพี่น้องประจำงานเทศกาลปิ่งไก่ใหญ่เหล่าขาวเมื่อคง ปี2004ได้แกมไมายเล่ กับผ้าทานูุ้โซมทุกชานมาเชียวงานเทศกาลปิ่งไก่น้าโปงเหล่าค้าเมองคงประจําปี2อง4ันีชีบานน้าโป่งมองคงสะดุนแขวงสรารวัตรเนะาะซึ่งมือน้งานก็มีโซนตลาดนัดเนาะแล้วก็จะมีบุ๊งานว่างสแสดงสินค้าที่ผลิตในประเทศเลาวงานนัตกรรมเนาะของบานเท่านี่แหล,ละแล้วก็ที่สําคัญขาดอะไรเลยก็คือปิ่งไก่น้าโปงกับเหล่าค้ามองคองมาแลเนาะ,ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่มือนี้ เนไดใหลายๆคนาพากันมาแบบประมาณนี้นอก็คือการทีวามาเซียที่ดาปิ่งไกน่นโปงพี่น้องปีนน้ก,กาสิมีเวร้านองนังสาวนอกเขามาประกวดดําการมาือศองสีผ้าทา,านผู้ส้มไปเบิงผู้สาวง่ามเมือคกเสดนนอว่าสิมีไพเนเน่เบิร์นเศร้าของกระหูแล้วน้องเมืองโคกเสด็น,น่ะมิตรคนงามงามซิงในงานแบบนี้น,พยยน,นพะพี่น้องนอ คาดผู้ใดเลืก็คือโซอนตลาดนัดนอกเป็นอีกหนึ่งโซนที่สามารถดึงดูดเอานักท่องเที่ยวไว้หลุ่นไว้ใจมากเน,ะนะาะบอลสิเป็นการขายอาหารกันกินต่างๆร่วมไปหอดผู้และซุ้มปลาเป้าบอนทีวาไว้หลุ่นที่มีฝูมีแฟนเนาะเนกาไปโซฟีมือสัตว์ปุงเป้าตุก๊กตากันแต่ว่าแหละไปะ ่อจ้าบาทแกมือมาเอาสิบพ oh, ันเด้อโอ้ยบม่ได้พีหนอ่ไดยอมด้ออ่ะสองบาทแล้อีกบาทนึงไปมีเงนสาวพัน เดี๋ยวสั่นละมันเมือ่อโอ้ยถึงไม่สามบาทได้บ่อืมอืว่ <c oughs> าได้ยอมสัตว์พวกเรายัมได้กระเสียจะเงินเนาะมือนี้เขามาย่ามคำเนาะพี่น้องเนาะก็กรู้สึกว่าซุ้มบูทธที่ว่าเพิ่นมาโซ์ว่างสแสดง สินค้าพื้นเมือ,องของเล้าสินค้าทผลิตในประเทศเล้านี่ค่นจะปิดไปน,นํานอโดยเฉอาะตเป็นไฮไลท์ของฝนก็คือปีงไก่น้าโป่งเราเขาเมื่อโค้งเราเขาเมือ่อโค้งจะโบเห็นมามามาเปิดบูธได้เหมือนน,นอแต่ว่าจะมีปีงไก่น้าโปงกับมาอยู่เดียวสิาพาไปกินเขากินหนาน้องกันมาบุญปีงไก่ทั้งที่ต้องได้กินปิ่งไก่ได้นอไป สำหรับโซนเบื้องพูดคุณจะเป็นโซนสำหรับเด็กหน่อยเนะาะใครมีลูกหน่อยกับผ้าเปรินไปหัวไดญเนาะอยู่คุ่นกับซิมิสลเลอร์มีเอียงกิจกรรมต่างๆอยู่คุ่นแหละเนาะหลากหลายรวมไปถึงอะไรเอียงก่อเออเอีอยงก่อเขาเห็นมักระลอกค่ะนะเออประมาณนั้นแหละไปลูกสวนไม้ซมาจากพ่อซอสกระเทาะอ้าเขาเหล่อมีเบืองนี่กับซิมิเข้ามาโซ่ขาย ้าแพ้เสื้อ้าทีว่าผลิตในบ้านเราเองเนาะผลิตจากประเทศลาวคือเสื้อสองกาเป็นเสื้อผาฝ่ายเนาะจะเป็นผาที่ผลิตจากประเทศลาวคือกันเนาะไปส่วนนี้กระเบื้องนี้จะเป็นหวดจ้าอันนี้หมวกบอหมแม่แหละหวดหนึ่งเขานะถ้าเป็นหนึ่งเขอา เซิงวัอนี้กำลังเห็ดหมอใหม่สื่อว่าหมอกกำลังใหม่มอ,อ่าวันนี้แม่นมาจากว่าปีเนาะผลิตภัณฑ์นี่เซิงเวลาเขาขับรถไปสารวัตรนอกกสิกายว่าปีบาดพิ่นกนสิขายเป็นประเภทเครื่องจักสารน,นี่เต็มเน่่มนำทางเมื่อบัตรว่าปีเราพี่น้องน,นอกกสิเห็นหลายๆดอก าที่นอกเดี๋ยวสองพาไปเบิงผู้สาวงามเนอะอยู่เบื้องฝุ่นเขาจะกำลังเตรียมงานกันเนอะไป คือปิ่งไก่บ้านนโปงพี่น้องนเันี้เท่าก็มาในซุ้มของไอโซนของไม่แดงเพื่อนนอที่เขาเคยไปเหตุคลิปปิ่งไก่นโปงก่อนได้พี่น้องนี่ก็ปิ่งไก่บ้านนโปงไก่บ้านเท่าเบิง่งไหมเป็นตะแสบนะเจิงเพื่นก็กำลังปิ่งน,น้าเนามือมือบ้านมาคือบเวนมีไฟไม่แดงแม่บอมาตนอนค่บ,าบามาต้าาาาตนงตาอ๋อ อเดี๋ยวจังหน่อยไปกินเขาเนาะปิ้งทะเลใบแดงเดี๋ยวปี่นี่เซนสามบอเซนสามกับประมาณสองร้อยบาทเนาะกับโอเคได้ไก่เป็นโตเนาะตัวใหญ่เลยตัวหน่อยก็มีอ๋อ้ด้วยด้วยตามระดับเนาะกับซีมี่ตามสมตามเซลอีกประมาณนั้นอ้ส่วนนันมี้ตามสมนะมามาเบิ่งอีพี่ไหมเบิ่งตามสมพ่อนี้นี่ปุ่มาบุญปิ่งไก่ทั้งที่ กระซิมีปิีงไก่เนาะมีไข่ลูกไข่นกกระทะอันนี้ลูกบอลูกนกกระทะนี่เนาะไข่นกกระทะทีเป็นลูกจ้าเนาะปะ้าพี่น้องมากินเข่าด้วยกัน,กนพี่น้องมื้อนี้มางานบุญปิีงไก่ณนโปงทั้งที่นาะข้าก็ต้องมากินเข่ากับปิีงไก่บ้านณนโปงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เข่าเนี้ยฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยกับปิีงไก่บ้านณนโปงไก่ลาดได้อพี่น้อง แล้วฮอก็มี่ตําบหุ่งเนาะอาหารที่กูเคี่ยงกันกินแสบกินนัวอาหารบ้านท่อดีสดายเข้ามาตอนกลางคืนเนาะถากลางเวรกะซิมีบูธต,ต่างๆเลยมืออื่นนะจะเป็นมือสูดถ่ายพี่น้องคนคือสีมาจัดมาแต่ละบูธแต่ละบูธเต็มเนาะแบบปีกไก่นี้เหาไปเ่ามาเลยน้ำลายไหลพี่น้องไม่กินเขา้ำกันพี่น้องก็โอ้ปีงไก่บ้านนออ้ำปงมาเบิร์เหนือปีงไก่เพิ่นกเบิร์กไก่กระไดนี่ เจ้าบ่เราะว่าคือเปลี T ่ไนพนงกงนแท็เจ้านี R ้แต่ว e ่าแล้วมากี P ่เขาพี L ่น e ้อง แบบเอาสินค่ะทัตกรรมกสิกรรมของบานเฮ่านี่แหละเนาะมาโซ่แต่ละบูแต่ละบูแต่ละบูเนี่ยมาคำก็เรยกว่าเออมันก็เก็บกบเมียนน้ำลายแหละเชิงกิจกรรมย่างกังเวนกับตางเนาะงานกังขึ้นกับซิมี่ก้านพอนการประกวดนั่งสาเนาะพี่น้องเนาะพี่ีิพิเศษดเลยก็มันเป็นย่างที่หนาตื่นเต็นอยู่เนาะมากินเทาวน้ำกันเลยก็ไปเสียนั่งสาวต่อนะยำเย พ่อก็กินเขาเบิดแล้วน้อแสีบไล้เขากิเาเาานเขาไปิ่นแกนโป่งเราข้าเมะพร้าวเข้าบริสินอือเจ้าสิบอกเพื่อนยังนอแนทนเขาก็เปลี่ยนไรหนึ่งน้อทีงพี่ทำมาคือวันศุภาไปเบิ่งการประกวดเราจะซิมาหลอกกินเขาแต่ว่าเขามาเขาบอท่านกินเขานอก,ก็เลยว่าเออพากันมากินเขาก่อนและเติมพลังเตรียมทีจะไปเสียน้องๆเขาน้อ สำหรับการประกวดมือนี้จิมีสาวน้องนางสาวน้องมาประกวดเนาอ,อยู่ในเมืองพุทธศิลป์เฮากับเป็นอ่าที่ข้าผ่านมา,นา,นาเน,น,นาะสำหรับครั้งนี้กับเป็นอ่าครั้งที่หาโอ้แลสำหรับปีนี้ให้เกรั้งที่หาเลยเนาะในการ<อ>าจาัดงานนี้เนาการประกวดนางสาวเรียกว่า,าที่ได้ปีงายเนาะในงานเทศกาล<อ>ปีงไกายประจําปีสองพันส,สี่เนาะ ซึ่งเป็นปีที่พิเศษเนาะเพราะวา่านอะ่าพักและรัฐบาลเขาได้นะ่ยก็เลยเอาปี2024เป็นอาปีท่องเที่ยวเล่าเนาะเปิดต,ตัวในการท่องเที่ยวเนาะสำหรับเบื้อสุขญูเนาะกระตุกสุขญ,ญูทางดานะง้านเศรษฐกิจอ่าของเล่าเนาะในเถ้าเขากินทถ้าประเทศเนาะในเถ่าแข็ง

Đại kéo mãi lê Tấm lập con thị Đây kéo mãi lê Mãi lê Mãi lê Tha bày Đây mãi lê Mãi lê bẹt Mãi lê cầu Nàng sáu Thang sơ bày xây Nhà แค่จากจุดสูงแกงคูนโกงเขาประกวดประกวดธิดานางสาวปีนไก่หน้าปงอา่าปีสองพันสีวสิบเนาะเอาหอบสิบห้าคนสำหรับเวลาต่อไปแมนรายการตอบคำถามเ <c oughs> จ้าน้องนางสาวไม้เลียกซีฟกไจคำาถาม้อที่หก คำถามมีอยู่ว่าเมืองคงเสดนมีสายแดนติดจอดกับจับเมือคือเมืองใดแดมืองเสดติจอดอยู่คเมืองคิศเหนือติับเมงลเพ้นออกเสียงเหนือติดกับเมืองเรา ตอบดองนั่งสาวหมายเลขสองจบใดคำถามขอที่สิบสองคำถามมีอยู่ว่าแขวงสารวันประกอบมีจักเมืองคือเมือง,เขอ,ของใดแดดหมายเลขสิบ เจ้าสำหรับนางสาวเอาหอบเจ็ดคนวันที่สองใดแกไม้เล็กม้เลไเล็เาสหรับน้องนางสาวที่เขาหอบเจ็ดคน เป็นคนต่อไปได้เกมหมายเลขหมายเลขหมายเลขสาวนางนนสาวที่เขาฮอบจิตคนเป็นค,คนสุดท้ายได้เกมหมายเลขหมายเลขหมายเลขสอง เราเนี่ยแม่โ o มหน้าทั้งจิ๊น้องนางสาวที่เขาหอบต่อไปประจํานาเทศกาลปีไก่ใหญ่เหล่าขาวเมื่อคุ้งปี2024ได้แกมไมเลมยไมเลมยไมเลมยเลสอง ขอเสียงโต้รือราดังให้อี้อปีกไก่ใหญ่ประจ้าปี2018น้ำมุงกุฎขึ้นสูเวทีเจ้าเอามา้อมรางวัลให้แกอันดับสอง ที่ได้อันดับหนึ่งต่อไปขออนุญาตเทียนเซิร์ทั้งทานปริญญาเอกสมัยโพธิสารึ้นมอบรางวัลให้แก่นางสาวธิดาที่ได้อันดับหนึ่งมอบรางวัลพร้อมซอดอใหม่ Chào <laughs> なるほど。いい <music> สมัยพ่ิทสารพอบด้วดครอบครัว